ที่เขาเรียกว่าทวารวดีในภาคอีสาน ก็คือมีรูปแบบบางอย่างที่มันคล้ายกับภาคกลาง แต่ที่จำแนกออกมาเนื่องจากว่าเขามีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือการทำใบเสมานั่นเองเพราะในภาคกลางมันไม่เจอ ใบเสมาในภาคกลางเนี่ยเขาจะทำช่วงประมาณ หลังพุทธศตวรรษที่18ไปแล้ว ความเข้าใจของเขามันจะกลายเป็นใบเสมาในลักษณะของปักล้อมรอบอุโบสถนะครับมันไม่เหมือนกับ ทวารวดีที่มันมีความเชื่อเกี่ยวกับ หินตั้งความเชื่อเกี่ยวกับ สลักขึ้นมาเป็นตัวแทนปักล้อมรอบพื้นที่เพื่อให้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ปักรอบเนินอะไรประมาณนี้นะครับมันอันนั้นนะมันเป็นความเชื่อที่มันพัฒนาต่อไปอีกทีหนึ่ง เราจัดรูปลายลวดลายเป็น5แบบเป็นแบบเรียบ เรียบคือเป็นใบเสมารูปทรงคล้ายๆกลีบบัวนะครับสูงๆนะครับ ไม่สลักลวดลาย ทีนี้ แบบ ถัดมาก็คือเขาก็จะทำเป็นลายสถูป หรือลายเจดีย์เล็กๆนะครับแล้วก็เป็นลายหม้อน้ำ แล้วก็เป็นลายธรรมจักร ไอ้นี้แบบ เล่าเรื่องในพุทธศาสนา ก็จะแบ่งย่อยเป็นภาพเล่าเรื่องพุทธประวัติแล้วก็ชาดก หลักๆก็คือ5แบบ ส่วน ในกุดโง้งนี่ก็แบ่งลวดลายออกเป็น3แบบนะครับ อันนี้ที่กล่าวไปนี่คือหมายถึงรูปแบบทั่วไปนะครับกุดโง้ง3แบบก็แบบเรียบ แบบลายสถูปแล้วก็แบบเล่าเรื่องครับ เราจะเห็นได้ว่าคือกรุ๊ปใหญ่ๆของเขาเนี่ยอยู่ประมาณนี้แต่แล้วทีเนี้ยในส่วนของกุดโง้งเนี่ยคือเขาก็จะทำแบบที่เขาชอบ เขาก็จะทำลวดลายแบบนี้แบบเรียบแล้วก็เป็นลายสถูปแล้วก็เป็น ลายเล่าเรื่องคือไม่ได้หมายความว่า ทั้งอีสานก็จะทำเหมือนกันหมดนะครับก็จะคัดสรรในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ชำนาญ ออกมาทำ ก็ผสมผสานศิลปกรรมพื้นถิ่นก็คือใบหน้าของเขาเนี่ยจะเป็น สี่เหลี่ยมครับ จมูกหนาๆ เบ้าตาใหญ่ๆ ก็คือหน้าของคนพื้นถิ่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นกลิ่นอายความเป็นศิลปะแบบอินเดียยังอยู่ก็ การยืนแบบเอียงตนนะครับที่เขาเรียกว่าตริพังก็คือหัก3ส่วนเนี่ยยืนเอียงตัวนะครับ ซึ่งเป็นงานที่อยู่ใน วัฒนธรรมทวารวดีในภาคกลางก็ยังเห็นอยู่ เพราะอย่างถ้าเป็นเทวรูปก็จะยืนเอียงตัวอะไรประมาณนี้เอี้ยวตัวเอียงตัวมันก็ปรากฏมาตั้งแต่สมัยอินเดียละ